สวัสดีครับผมก็มาท้าพ่อหนึ่งหนึ่ง free fire นะครับก็เริ่มเลยสร้างห้องมาแล้ว ก็ เสียงฝนเข้าคลิปกูไม่รู้นะ ก็เริ่มเกมละหนึ่งหนึ่ง มา สร้างห้องหนึ่งหนึ่งไอ้สัตว์ มาเตรียมตัวตาย โอเคครับก็ผมตั้งค่าใหม่มานะ ก็เก็บเงินผมจะเก็บเงินไว้เอากับ snipe ทีหลังนะครับ คือใครอยากเล่นใครอยากเข้า clan ผมนะต้องมา สร้างห้องทดสอบกับผมนี่แหละ ถ้าเกิดชนะกูกูให้เข้า clan เลยกูดูทรงแล้วให้ชนะกูทุกคน โอเค คือผมนั่นแหละจะเป็นตัว test clan เสียงเกมจะไม่มีแล้วครับกลัวเสียงเกมมันเข้าคลิป อ่ะเพิ่มเสียงหน่อยก็ได้นิดนึง ดี ซี สองทำไป เยอะมาก มาจบกับ free fire สักครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ตานี้นะครับผมจะปิดคลิปเลยแล้วผมก็จะออกเกมด้วยคือ แบตแบตกูชาร์จเล่นแล้วอะ แบตกูเหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์หนึ่งเปอร์เซ็นต์เฮ้ยนี่ไงกูจะจะได้ <laughs> หลบหลบหลบ มาแล้วก็หายไปเลยฮะ แล้วก็หายไปเลยฮะนี่ ว่าแล้วมันต้องมาทำนี่กระโดดขึ้นจับ จะเอาไปจะเอาไปกดปุ่ม reload เจอ อีดีนะเมื่อกี้ไม่เข้าหัวถ้าเกิดเข้าหัวปุ๊บอึ้งเลย Are you okay Are you okay เรียกพี่อะถ้าเกิดเข้าหัวจึ๊บ จึ๊บโอ้โหไม่เข้า ไม่เข้า เฮ้ยอย่าอย่าอย่าเอาเอาเคียวกูคืนมา เอาเคียวไอเบ็ดเอาเคียว เอาเคียวผมไปแล้วเออผมตั้งเป็นเลือดร้อยห้าสิบอะ โอเคได้เคียวละ ฮ่าฮ่าได้ค้อนแล้วซ้ำสุกนะ แอคแอคแอคหน้าแอคหน้า ต้องแอคต้องแอค ไอเชือกเกือบปาระเบิด
Disappointing.
ปืนพกแล้วกันจะประหยัดเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อ เอาไปลองกับ snipe ที่หลังนะครับ คือผมเป็นมือ snipe นะ snipe ขั้นเทพ snipe ตัวตึง ยังมองเห็นโทรศัพท์กูไหมเนี่ย ใช่ จะประกาศคลิปหนึ่งนะ คลิปนี้จะมีคำถามด้วยแหละใครอยากให้ผมทำ คิว แอนด์ เอ ไหม ถ้าเกิดอยากให้ผมทำนะ เดี๋ยวผมจะทำนะแล้วใครอยากให้ผมทำก็เม้นต์มาได้เลย จึ๊บ แต่มีคำถามบางคำที่กูจะไม่บอก กระโดดน้ำจำตีน้ำชุ่ม บางทีบุกก็สงสารนะครับแพ้บ่อยมากเลย ไก่เล่ากับไก่ ถ้าเกิดผมเข้าหัวเนี่ยอายุโอเคเรียกพี่อ่ะบอกก่อนเออไก่ตายแล้ว เอาเฮียยิงไม่โดนชิบหาย คือผมกำลังจะ test clan นะครับ test clan อยู่ใครอยากเข้า clan ผมก็ต้องเจอกับผมแบบนี้เนี่ย เพราะผมจะเป็นตัว test clan นะ ตัว test clan นี่นี่ใครกากๆหน่อยก็จะโดนแบบนี้ครับ เออ
First blood.
แตกเอาแล้วศพหายไปไหน โหแอกแอกแอก มัน ตึง
Is that all?
สไนมาแล้ว นี่กลัวอะไรกันสิกูยังไม่ทันทำเลยโห เฮ้ย เอ้ยไม่เอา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  โหวางผิดไม่เป็นไร เออซึ่งผมจะมาสอนเล่นสไนไปด้วยครับก็ ช่างแม่มาเถอะไม่ต้องสอนหรอก อ่ะใครอยากเอาตั้งค่าผมไปใช้นะนี่นี่ครับตั้งค่าผม โอเคเอาไปทำตามนะ บางอย่างก็ก๊อปสไนจักรยานมานะ <laughs> อุ้ย จักรวาลจักรวาลเออ จักรยานเหี้ยอะไรเก่งจะตาย โอเคโอเคคืออันนี้นะชอบสไนแต่ไกลสไน คือปืนที่เล่นเป็นอ่ะไม่ชอบ ชอบปืนที่เล่นไม่เป็นครับ ก็คนที่เป็นหนึ่งหนึ่งด้วยก็คุณอันเดียวเช่นเดิมเลยแหละ
First blood.
โอเคกลับมาแล้วสไนสองกระบอกไปละ นี่ปืนใหญ่ได้รับเงิน เออใครอยากเล่นกับผมแล้ว ก็มีชื่ออึงปืนใหญ่ใครอยากเล่นกับพ่อผมก็ชื่อนักเก็ต
Is that all? Disappointing.
ยู หก ที ห้านะครับ แอดมาเดี๋ยวผมรับใครอยากเล่นด้วยเดี๋ยวจะเขียน เขียนรองเท้าไป มา โอ้แล้วคุณจะปล่อยทำไมวะเนี่ย คือผมตึงนะใครอยากเล่นด้วยมาเลยนะแต่อาเหลียวนี่ไม่ตึง ไอเหลียวไก่ รู้สึกว่า Free Fire จะอัปเดตใหม่ เอออัปเดต patch ใหม่นี่คือมันมาก แรงรีไปละ แถมเปิดเทอมไปละ เอา เอาเชี่ย มันทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะเอ้ยไอ้เชี่ยพวก โอ้ละอ่อน เอ้ยจะ จะเอ้ยโอ้ยพุ่งไปบนหลังคา พุ่งพุ่ง พุ่งพุ่งพุ่งไอ้เชี่ยไปปง ปงปะปงลงปะปะปงลง ไล่ฆ่าเลย เออใครอยากให้ผมเล่นแรงใหญ่นะบอกมา ตุ๊บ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 มันจะพุ่งไปเชื่อฟู จุ๊บ ฉันได้กำหนดชะตาชีวิตแกไปแล้ว เดี๋ยวว่าเดี๋ยวไหมคือผมกระโดดขึ้นมาตรงนี้แล้วผมก็พุ่งไปแล้วมันไม่ลงหลังคา แล้วก็โป้งเข้าหัวเลย โคตรตึง
Is that all?
เออคือเจ็ดรอบนะ
Disappointing.
คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยไม่เป็นไร ไม่เอาไปเอาไฟมาวางไว้ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยครับก็ทำใจแล้วกัน ไม่ใช่ว่าอะไรหรอกกูตัดยาก ไม่ใช่ตัดต่อยาก เอาจริงๆกูก็ไม่ได้ตัดอะไรอยู่แล้วคลิปนี้ไม่เป็นไร คลิปสั้นไม่เป็นไรเพราะว่าแค่มาหนึ่งหนึ่งอย่างเดียว เกมมันก็ไม่ได้น่าเบื่อนะถ้าเกิด เอ้าฮะ ฮะ ทุกคนเห็นอะไรไหม ใครมองไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูนะครับผมมองไม่ทัน เพราะฉะนั้น เข้าบ้าน เดี๋ยวรอรอรอนะครับรอรอรอ รอรอรอแล้วก็รอรอรอเชี่ยกูยิงไง เดี๋ยวรอหาก่อน รอรอรอแล้วก็รอรอรอแล้วก็รอรอรอ จุ๊บจุ๊บเอ้าไม่พูด จุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ๊ะก็ดี เอาเฮ้ย ทำไมมันเดือดจังวะเนี่ย เรามาสู้อะไรจุดอย่างเงี้ย รอรอรอแล้วก็รอรอรอแล้วก็รอรอรอแล้วก็รอรอรอ ทำไมมันเด้งอย่างเงี้ย เออกูสับปืนสักครั้งเป็นยังเนี่ย ยังนี่นะ เลยผมไม่ได้เติมเกมนะค้อนมันเนี่ย
First blood.
อะไรวะเมื่อกี้ทำไมมันกระโดดพุ่ง คือ
Is that all?
เกาะที่กล้องผมไปอ่ะเพราะว่าผมเป็นสไนสายชาร์จนะครับ ผมไม่ใช่สไนสายไฟนะผมเป็นสไนสายชาร์จ จุ๊บสไนสายชาร์จนะไม่ใช่สไนสายไฟใครบอกว่ากูเป็นสไนสายไฟเดี๋ยวกูจะแบนให้หมดเลยสัตว์ ยกเว้นคนคนหนึ่งหลายคนแหละ ใครที่เป็น เอ เอฟ ซี แท้นะไม่เอาอะ ยินดีด้วยผู้ติดตามถึงสองร้อยคนวู้ฮู้ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บไป นี่นะปืนนี้ปืนนี้ปืนนี้แรง เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ละ เอ้ยจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เอ้า
First blood.
เดี๋ยว เมื่อกี้กูฟุกเหรอวะ อ่าไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมเสียงผมดังจังคือผมพูดใกล้โทรศัพท์ แล้วก็บางทีบางทีก็ เอาหน้าใส่โทรศัพท์เลยเอาหน้าใส่ลำโพงอ่ะ ปากแบบประมาณเนี้ยนี่แหละฟังเสียงนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เอาปากใส่ลำโพงเออ <coughs> เสียงใหญ่เนี่ยไม่ต้องตัดต่อเลย เอาปากใส่ลำโพงก็พอละ รอรอรอแล้วก็รอรอรอ นี่นี่ถ้าเกิดเป็นด่านนี้นะครับผมจะฟิกโยก ฟิกเคียเลยล่ะ กูจะเอา skill มา ผมจะฟิก เดี๋ยวนะทางไหนวะ ชิบหายแล้วจำทางไม่ได้ จะรีบนะรีบฟิกรีบวิ่งไปที่ หลังรถคันสีเหลืองคันนี้นะครับ เดี๋ยวนะแต่รถคันนั้นกูหายไปไหน มันอยู่ฝั่งนู้นนั่นแหละถูกแล้วนี่ คือมุมนั้นมันจะเป็นมุมบั๊กนะครับ รอรอรอแล้วรอรอรอ ยิงโดนนัดหนึ่งว่ะ รอรอ ถ้าเกิดผมเอาฟิกโยมานะมันจะบินได้ โกงมากนะถ้าเกิดเอาฟิกมาเฮ้ยค้อนผมแตกไม่ได้ ทำค้อนกู โอเคหายแล้ว ไอ้ ทำไมมันยิงยากจังวะทุกคน คือมันจะลายตาทำการแกล้งคนดูให้ทุกคนดูลายตานี่มันคือความสนุกสนานของผม ฉันได้กำหนดชะตาชีวิตของแกแล้ว ก็จะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับบาย เดี๋ยวนะ โอ้เขาตึงได้แบก